สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษสำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ ว่ารักเก่าเนี่ยมีเกณฑ์จะกลับมาไหมนะคะ ความคิดความรู้สึกเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ต่างๆนะคะ และแยกย่อยคนรักเก่าของเมษอีก สิบสอง ราศีนะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เรามาดูสถานการณ์ความรักของคนรอรักเก่าก่อนนะ ชาวเมษนะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้าง แปดดาบ ห้าไม้เท้า แปดไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า แล้วก็สิบดาบนะ ดูเหมือนชาวเมษเนี่ยจะเจอกับปัญหาภายนอกด้วยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ จะเป็นเรื่องของเพื่อน เรื่องของงานนะคะ เรื่องคนรอบข้างต่างๆ ที่เป็นประเด็นนะคะ ทำให้ฉุกคิด ทำให้คิดโน่นคิดนี่นะคะ ไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ บางคนมีความกลัว มีความกังวลนะคะ ที่จะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามา ยังคงล้อมตัวเองเอาไว้ในกรอบของความระแวงนะคะ ความรักครั้งใหม่มันจะไปดีเท่าคนเก่าไหม หรือคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันดีไม่เท่าคนเก่าก็ไม่อยากจะเปิดใจนะ โน่นนั่นนี่คือความคิดค่อนข้างที่จะมีเยอะมากๆนะคะ ในเรื่องราวของความรักแต่เป็นในด้านของความกลัวหรือความกังวลเป็นหลักเนาะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักคนเก่าของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง คนรักเก่านะ เจ็ดเหรียญนะคะ Nine of Swords สามดาบ Queen of Wands นะคะ แล้วก็สิบเหรียญ ในที่นี้ชาวธาตุลม ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ที่มีอิทธิพลต่อเขาหรืออาจจะเป็นตัวเขาเองด้วยนะคะ เอ่อ ด้านสถานการณ์ความรักของเขานะคะ อืม มันจะเป็นในลักษณะของคล้ายๆจะ คอมมิตเมนต์ นะคะ หรือบางคนอาจจะมีการ คอมมิตเมนต์ หรือการคบกันไปแล้ว แต่มันก็มีเรื่องราวที่เข้ามานะ เกี่ยวกับบุคคลอื่นนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของ เอ่อ กิ๊กนะคะ ชู้กิ๊กเสมอไปนะ คนนอกหรือมือที่สามก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัว เรื่องของเพื่อนนะคะ หรือเรื่องของคนรอบข้างที่เข้ามามีบทบาทสำคัญนะคะ เข้ามามีอิทธิพลค่อนข้างจะสำคัญเลยนะคะ ดังนั้นดูเหมือนกับว่าเขาก็มีวิธีการจัดการสถานการณ์ของเขานะ เรื่องของความอารมณ์ร้อน อารมณ์ต่างๆเนี่ย เขาเลือกที่จะใจเย็นนะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆแก้สถานการณ์ จากเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่ใจร้อน หุนหันพลันแล่นนะคะ ตัดสินใจอะไรคือแทบไม่ค่อยได้ใช้เหตุผลนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาจะใช้ ในเรื่องของเหตุผลมากขึ้นนะคะ ค่อยๆที่จะใจเย็นมากขึ้นด้วยเนาะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเดือนกันยายนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Ace of Cups ยังอยากกลับมาไหมล่ะ Hermit สี่ไม้เท้านะคะ King of Swords นะคะ แล้วก็ King of Pentacles นะ ธาตุดินก็เข้ามานะ มังกร พฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ คือเอาจริงๆนะ ในความรู้สึกของเขาอ่ะ เขามองว่าเขายังมีความรู้สึกดี ยังมีมุมที่เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังมีมุมที่เขาคิดถึงคุณอยู่ แต่หลายๆคนในที่นี้ที่เป็นคนเก่าของเมษนะคะ มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วนะ มีการคบกับคนใหม่อยู่ ดังนั้นโอกาสที่เขาจะกลับมาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ แต่อยากจะบอกว่าความรู้สึกดีๆที่เขามีอยู่อย่างเช่นความคิดถึงความห่วงใยยังคงมีนะ ถ้าถามว่าในเรื่องของอารมณ์โกรธเคืองที่เคยมีกันมาก่อนหน้านี้หรือจบกันไม่ค่อยสวยเนี่ย ช่วงเดือนกันยาความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยค่อยๆ drop ลงไป เปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่เฉยๆ หรือเป็นความรู้สึกที่แบบเออมันเป็นด้านบวกเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนฝั่งคุณนะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา แปดถ้วยนะคะ อยากตัดตัดใจ แต่ใจนึงก็ยังรอ ตัดก็ตัดไม่ได้หรอกนะคะ ตัดก็ตัดไม่ได้เพราะมันมีพลังของเดวิลอยู่ นะคะ สองเหรียญ สองดาบ พูดถึงเรื่องของความรู้สึกที่สับสนนะคะ และประคองความรู้สึกอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านมานานแค่ไหนแล้วก็ตามนะคะ บอกตัวเองว่าอยากจะเดินออกมามาก อยากที่จะตัดใจมากๆ แต่มันก็ยังตัดได้ไม่ขาดที่สุดนะ ยังขาดไม่หมดเลยนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ สิ่งที่อยู่ในใจ สิ่งที่อยู่ในใจ Emperor The Star นะคะ แปดดาบอีกแล้วนะ เขาก็รู้แหละว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฝังใจนะคะ ฝังใจ กับอดีต ก็ไม่โฟกัสอะ ฝังใจกับอดีต ฝังใจกับความรัก เป็นคนที่คือค่อนข้างที่จะยึดติดนะคะ เขาอยากให้คุณใช้ ความเป็นตัวคุณออกมานะคะ ความสดใสด้านดีของคุณ พลังด้านบวก energy ด้านบวก The Star เนี่ย ใช้มันออกมา เพื่อที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาไม่อยากให้คุณได้จมปลักหรือยึดติดเกี่ยวกับเรื่องของเขานะคะ อยากให้คุณได้เดินหน้าต่อ อยากให้คุณได้ move on ถ้าเป็นไปได้นะคะ ยังมีพลังบวกของความหวังดีให้กับเราอยู่นั่นแหละนะ บทสรุปนะคะ บทสรุป เกณฑ์ที่จะกลับมามีเท่าไหร่ยังไง เก้าดาบ Ace of Cups นะคะ เจ็ดเหรียญ Nine of Cups พูดถึงเรื่องของคนใหม่มากกว่า จะเป็นเรื่องของคนใหม่ๆที่เข้ามา แต่คุณยังมีกำแพงต่อคนเหล่านั้นนะ ยังมีกำแพงกันอยู่ ยังไม่อยากจะเปิดใจให้คนใหม่ ยังอยากที่จะรอคนเก่า อยากรอคนนี้นะคะ รอคนนี้ ในเดือนกันยามองว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ แต่ยังมีความรู้สึกที่ดีอยู่ให้กับเรานะ มีความรู้สึกที่ดีให้กับเรา แต่ยังไม่สามารถที่จะกลับมาได้นะคะ เก้าดาบคือมันเกี่ยวกับตัวเราแล้วแหละนะคะ ความคิดความรู้สึกที่จมนะคะ แล้วก็ยึดติดนะ มันจะทำร้ายตัวเราเองนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบ คือความสุขของเรามันจะหายไป มันต้องปรับที่ความคิดแล้วก็คอนโทรลความคิดตรงนี้ให้ได้นะคะ ไพ่ความรัก Worth waiting for นะคะ retreat โอเค playfulness นะคะ คุ้มค่าที่จะรอ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้กลับมาในช่วงเดือนกันยา แต่มองว่ามันก็คุ้มค่าที่จะรอ คือมองว่ามันก็นานนะ แต่ปลายทางอะค่ะ มันก็มีโอกาสที่อย่างน้อยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้คุยกันนะคะ ถึงจะไม่ได้กลับมา คอมมิตเมนต์เป็นเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยก็คือก็ได้คุยกันบ้างอะไรบ้างเกี่ยวกับคนเก่าที่เลิกลาหรือเดินหันหลังกันไป Playfulness คืออยากให้คุณเนี่ยใช้เวลาในปัจจุบันหรือในเดือนกันยายนเนี้ยให้เป็นตัวเองนะคะ เป็นตัวเองดึงความสุขของตัวเองกลับมา Playfulness สนุกสนานกับสิ่งรอบข้างหรือสิ่งที่คุณทำนะ พวกกิจกรรมต่างๆ กลับมาเป็นตัวเองเติมความสุขให้ตัวเองในระหว่างการรอเนาะ โอเค ต่อไป สิบสอง ราศีนะคะ ราศีใดมีเกณฑ์กลับมาบ้างนะคะ เริ่มที่เมษนะ เมษกลับมาหาเมษไหมคะ Magician Hierophant นะคะ Lovers สี่ถ้วย ถ้าเกณฑ์การกลับมาของเมษถึงเมษเนี่ย จะมีโอกาสนะคะ แต่เป็นในลักษณะของความเป็นเพื่อน ความเป็นมิตรภาพ เพราะเขาเนี่ยมีใครบางคนอยู่แล้ว หรือมีความรักครั้งใหม่ที่กำลังเดทกำลังคุยกันอยู่นั่นเองนะคะ ยังไม่สามารถที่ทำทำแบบว่ากลับมาแล้วทำตามเงื่อนไขของเราหรือทำความต้องการของเราได้นะคะ ต่อไปพฤษภ หกเหรียญนะคะ Justice เอ่อ King of Wands นะคะ แล้วก็ Emperor โอกาสการกลับมายังไม่มีนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังสับรางอยู่เลยนะ มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ กำลังคุยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ต่อไปเมถุนนะคะ เมถุนกลับมาหาเมษไหม เก้าดาบ ดูเขาจะมีเรื่องเครียด เรื่องสับสนหลากหลายเลยนะคะ ทำไมถึงเป็น Tower แปดดาบ สิบถ้วย โอเค เขามีเรื่องเครียดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ปัจจุบัน คิดหลายสิ่งว่าความสัมพันธ์ครั้งเก่าคือเราเนี่ย ดีกว่าปัจจุบันหรือเปล่า เขามาถูกทางไหม เขาเลือกผิดไหมนะคะ มันมีความคิดหลายๆครั้งที่นึกถึงเรานะคะ แต่ก็ไม่กล้า ที่จะติดต่อมานะ ไม่กล้าติดต่อมา มันมีความกล้าๆกลัวๆ เดี๋ยวจะเป็นการสร้างปัญหาไปเปล่าๆนะคะ ต่อไปกรกฎ กรกฎนะคะ เก้าไม้เท้า มีการบล็อกกันไปนะ หรือบล็อกกันทางความรู้สึก เขาเลือกที่จะ move on เดินหน้า แล้วก็เดทกับคนใหม่ ฉะนั้นโอกาสการกลับมาในเดือนกันยายังไม่มีนะคะ ต่อไปสิงห์ สิงห์กลับมาไหม Nine of Pentacles Ace of Swords มี มีเกณฑ์ที่จะได้คุยนะ แต่คุยแล้วก็หายไปอีกนะคะ มาแล้วก็ไปนะ คุยเพื่อเคลียร์ใจ เคลียร์ความรู้สึก หรือเป็นการถามไถ่ สารทุกข์สุขดิบอะไรต่างๆมากกว่านะคะ ต่อไป เอ่อ กันนะคะ กันกลับมาไหม Emperor Ace of Cups สิบถ้วย คนคนนี้นะคะ เขามีความคิดที่เขาอยากจะคุยกับเรานะ แต่ปัจจุบันคือเขามีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไง เขามีแฟนใหม่ มีความสัมพันธ์ มีการคอมมิตเมนต์นะคะ ดังนั้นการกลับมาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ตุลนะคะ ตุลกลับมาไหมคะ แปดถ้วยนะ หันหลังให้เราอยู่นะคะ ตอนนี้ ความรู้สึกของเขายังคงเย็นชานะคะ ยังมองว่ายังไม่มีวี่แววที่จะกลับมาในเดือนกันยานะ ด้วยความรู้สึกของเขาที่ยังไม่ค่อยเป็นด้านบวกเท่าไหร่ด้วยนะคะ ต่อไปพิจิก Ace of Cups อ่า Ace of Swords นะคะ The Sun เอ๊ะ เหมือนไพ่มันซ้อน ถ้ามันจะขึ้นสองใบก็สองใบเลยนะ อืม มีโอกาสที่จะได้คุยกันนะคะ แต่หลายๆอย่างเนี่ย เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอม หรือต้องเป็นฝ่ายอยู่ใต้อำนาจของเขา อยู่ใต้อารมณ์ของเขานะคะ เขาจะอยู่เหนือกว่าเราหลายๆอย่าง ถ้ายอมได้ก็คงจะน่าจะคุยกันได้ต่อ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์ ก็อาจจะเป็นลักษณะเป็นเพื่อนกันต่อไปนะคะ ต่อไป ธนู กลับมาไหมคะ Temperance ห้าดาบ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆนะ เกณฑ์การกลับมามีนะคะ แต่เขาก็มีคนปัจจุบันที่คุยอยู่ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้คอมมิตเมนต์ แต่เราจะเข้าไปอยู่ในลักษณะของตัวเลือก หรือเป็นลักษณะของผลประโยชน์ เรื่องเงินนะคะ หรือเรื่องความรู้สึกต่างๆ ที่เขาเองก็ยังไม่ได้ตัดเรานะ ดังนั้นโอกาสการกลับมามันยังมีนะคะ ต่อไปมังกร มังกรกลับมาไหมคะ สามดาบ เก้าถ้วย แผลมันยังอยู่เลยเนี่ย ไม่ว่ามันจะนานแค่ไหน ความรู้สึกของเขา บาดแผลของเขา เขายังหันหลังให้เรานะคะ แล้วทุกอย่างมันจบก็คือจบแล้วเขาก็ถือดาบด้วย ฉะนั้นหลายๆอย่าง โอกาสของมังกรที่จะกลับมาน้อยมากๆ แทบจะไม่มีเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ความรู้สึกของคนนะมันมันสามารถเปลี่ยนไปตามกาลเวลาของเขา มันจะอาจจะยังสดใหม่อยู่ก็ได้ หรือเขายังเป็นประเภทที่ยังฝังฝังใจนั่นเองนะคะ ต่อไปกุมนะคะ กุม กุมกลับมาไหมคะ Page of Pentacles Page of Swords Ace of Wands นะคะ อืม มีโอกาสที่จะได้คุยกันนะ แต่เขาก็มีคนที่ที่คุยคุยอยู่ยังไม่ได้คบเป็นแฟน แต่คือคุยความเจ้าชู้ก็เหมือนเดิม ถ้าหวังให้เขาเปลี่ยนไหม เขายังไม่เปลี่ยนนะคะ เขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นนะ ศรัทธาแล้วก็ซื่อสัตย์ในความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ไม่เปลี่ยนง่ายๆนะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายมีน มีนกลับมาหาเมษไหมคะ Judgment เจ็ดดาบ เขาส่องเราอยู่นะ เขาส่องเราอยู่ แต่เขาไม่ทำอะไร เขาได้แต่ส่องอย่างเดียวนะคะ ส่องอย่างเดียว หรือคุณอาจจะได้ยินข่าวคราวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขา อาจจะไม่ได้จากเขาโดยตรงนะคะ เป็นทางอ้อมนะ ที่คุณจะได้รู้เรื่องราวของเขา เขาส่อง เขานึกถึง แต่เขาเลือกที่จะไม่ได้ทำอะไร ดังนั้นโอกาสที่เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาเราในเดือนกันยายังไม่มีนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปของเมษนะคะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ